ถ้ากูถีบมึงเนี่ยมันจะเคืองกูไหม
แล้วมาถีบกูกูไม่ใช่จักรยานนี่เนี่ย
อันนี้ขนนกขนนกโอ้โหสวยมาก เออเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุดราคาแพงไหมเนี่ย
โอ้ยมันเป็นแสนนะ
แสนบาทเหรอ เออ นี่อะไร
เบิกตัวสังวาน
ไอ้ยาวยาวมึงกินตรงนี้หน่อย เดี๋ยวเขารู้กูอดิเทพ
ตัวให้มันเป็นรู้ว่าเป็นเจ้าเราว่าเจ้ามันไม่ใช่ เจ้าให้มันนั่น แต่ง เราเกคณะไทยเราอดิเทพฟ้าลุ่งเนี่ยแต่งตัวให้มันเป็นยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
เออ นี่อะไรอ่ะนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าเครื่อง
ฮะ
มันต้องดูดีหน่อย
ไอ้ อะไร อันนี้คืออะไรกูไม่เข้าใจ
อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใส่ไปก่อน
โอ้ย อะไรเนี่ยอะไรมึงเนี่ย
อ้าว มึงจะกินอะไรอ่ะ
โอ้กูอยากกินเยอะเลยอ่ะ
อยากกินอะไรมั่ง
โอ้เยอะหลายอย่างบอกไม่ถูก
แต่หิวน้ำก็ น้ำมาเลย
อ๋อ
แล้วกินขนมอ่ะ มาอะไรเดี๋ยวมาแล้ว
โอ้อันนี้เป็นแต่
แล้วแต่มึ
เอาไปเรียกเอาขนม
งอย่าไปบีบแถวบ้าน
ทำไมอ่ะ
พวกโบกซื้อโรตีเลยนะ โอ้โหอันนี้ขาดไม่
อันนี้ แต่งทรงเสร็จหรือยัง
ขาดไม่
เร็วๆสิ
ยี่เดี๋ยวที่มึง
กูอายเขาเนี่ย
จะมาอายอะไรจะ ไว้ รอไว้ไปหาไว้
เนี่ยมึงหยิกแก้มกูสิ
จะมา
ไม่เจ็บแล้วอะ
จะมา
ชาหมดเลยเนี่ย
ไอ้ห่าเดี๋ยวมึงก็จะงงว่าหล่อยังไงเอากระจกมาส่องที่ เดี๋ยวจะลืมหน้าตัวเองเอากระจกมาอันนึง
เออมาส่องเลยความหล่อจะเป็นเจ้ามีเมียแล้ว มันต้องแต่งตัวให้มันดูดี
ก็โถลิเกจะมายังไงจะต้องส่อง
ส่องกระจกเหรอ
ดู
เฮ้ยเจ้า
ฮะ
เฮ้ย
ใครเล่าผมคนเจ้ากู
ผีนี่หวะ
ฮะ
ผี
ผีไหนเล่า
เมื่อกี้ในกระจก
กูเล่นไป
จริงๆดูใหม่นี่ใช่ปะ
ไหนเล่า
เฮ้ย
ไม่ใช่ผี
ใครอ่ะ
มึงอะไร ที่มึงตกใจอ่ะ